สวัสดีค่ะ นางไหมไพ่ยิปซีนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางไหมยิปซี channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือจักรวาลจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ส่งเขาคนนั้นมาให้พบกับคุณ มาให้ได้เจอมาให้ได้รู้จักกับคุณ เพราะอะไรทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะจ๊ะ สับแล้วนะ อืมอู้ อืม มันอาจจะแรงไปนะ มาให้เจอจักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จักรวาลทั้งหลาย ส่งเขาคนนั้นมาให้รู้จักมาให้เจอกับคุณ เพราะว่าได้ใช้หนี้กรรมกัน จะได้ใช้หนี้กรรมกัน จะใช้จะได้ใช้หนี้เวรหนี้กรรมกัน นะ เออ ให้ได้เรียนรู้ ซึ่งกันและกัน ให้ได้พบกับความผิดหวัง ให้พบกับความเจ็บปวด ให้พบกับความรักที่แบบไม่สมหวัง ให้ได้แก้ไขปัญหา ให้ได้ได้รักกัน ให้ได้รักกัน แต่ว่าให้มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้น ให้ได้รักกันแต่ไม่ได้ให้สมหวัง นะ เขาคนนั้นของคุณที่คุณนึกอยู่เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ส่งมาให้คุณกับเขาได้เรียนรู้กันทางจิตวิญญาณ ได้เรียนรู้ถึงเรื่องของความจิตวิญญาณ ได้รับรู้ถึงเรื่องของความรัก ความผิดหวัง ความที่มันไม่ไม่สมหวังอะ ให้ให้ให้ระดับจิตวิญญาณคุณได้สูงขึ้น สูงขึ้นก็หมายถึงว่า มีประสบการณ์ในด้านความรักที่มันไม่สมบูรณ์นะ มีประสบการณ์ด้านความรักที่มีปัญหา และความวุ่นวาย และก็ผิดที่ผิดทาง ผิดที่ผิดทางเราจะเอ่อกำจัดอารมณ์และความรู้สึกเราอย่างไรนะ คนคนนี้เข้ามาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิญญาณความเออมีความที่แบบว่าเป็นบทเรียน แต่ถามว่ารักกันไหมรักค่ะ เขาก็รักคุณนะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่รัก เขารักคุณ เขาก็รักคุณ แล้วเขาก็สงสัยเหมือนกันนะ ตัวเขาสงสัยเหมือนกัน เอามาดูซิว่าเขาคิดอย่างไร เรารู้แล้วนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลให้เขาคนนี้มานะ ให้เราได้ใช้หนี้กรรมในเรื่องของความรักนะ แต่จะเป็นหนี้กรรมในเรื่องของอ่าดีหน่อยอะไรแบบได้รักกันนะนะ เขาไม่ใช่ว่าเขาไม่รัก เขารักคุณนะจ๊ะ The Sun ตอบ ได้ทุกปัญหานะคะ The Sun ออกมาเนี่ยคือ yes แปลว่า yes อะหมายถึงว่าเราก็ถามว่าเขารักคุณไหมรักค่ะ เขารักคุณนะ และจะเขาก็คิดเหมือนกันว่าเอ๊ะจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจักรวาลทั้งหลายส่งคุณมาให้เขาทำไมเขาก็คิดเหมือนกันรักนะ แต่ปัญหามันเยอะ ปัญหามันเยอะอย่าง ก็เลยต้องเป็นคนในความลับของกันและกัน อู้ไพ่ใบนี้ออกมาอีกแล้วสองใบเลย อู้ สามสิบดาบสามดาบ นะสิบดาบสามดาบ อ่า จะเป็นอย่างนี้ จะให้ดูอย่างนี้สิบดาบสามดาบ นะ เพราะว่า เข้ามาผิดที่ผิดทางผิดเวลา ไม่สามารถที่จะมาแต่งงานกินอยู่กันได้หนึ่งสถานการณ์ที่จะต้องทำหน้าที่อยู่ในหัวใจ สองสถานการณ์ที่มีคนใดคนหนึ่งที่ commitment มี commitment ซีเรียสจริงจังอยู่แล้วสาม มี commitment ทั้งคู่และได้ให้ คนนี้กับคุณ ได้มาเจอกัน ได้มาเจอโอ้โหโบราณเนาะ <laughs> ได้มาเจอ ได้มาเจอกันและเพื่อที่ได้เรียนรู้ในเรื่องของความรักและจิตวิญญาณนั่นเองมาใช้หนี้กรรมกันนั่นแหละเคยเป็นหนี้เป็น กรรมกันมาเราจะต้องไปรักกับเขาคนนี้ไปหลงรักเขาเขาก็หลงรักเราต่างคนต่างเป็นหนี้กรรมกันมาตั้งแต่อดีตชาติแต่ว่าชาตินี้เกิดมาแล้วมันแบบอืมมี มันมีอีกคนหนึ่งหรือว่ามันยังไม่พร้อมกับสถานการณ์ที่จะมากินอยู่ถึงไม่มีใครก็แล้วแต่นะถึงจะเป็นโสดต่างคนต่างเป็นโสดก็ก็ก็จริงนะแต่สมัยเนี้ยเนาะมันมาอยู่ด้วยกันไม่ได้มันมีภาระหน้าที่จะต้อง จะต้องแบบ ต้องทำอ่ะเออจะต้องทำนะถามว่าเขารักเราไหมรัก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 อย่าง แน่นอนค่ะทีนี้มาดูฟังใจเขากัน ในใจเขาตอนนี้ที่มีความรู้สึกกับคุณนะเขารู้สึกอย่างไรบ้างด้วยไพ่ฟังใจนะจ๊ะแล้วเดี๋ยวจะดูว่าเออแล้วต่อไปจะเป็นยังไงล่ะก็อยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันไม่ได้ถึงแม้ว่าจะโสดทั้งคู่แต่ว่าก็ต้องต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำงานต่างไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ยังมาอยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันแต่ไม่ action เขาก็ไม่ยอมพูดเราก็ไม่กล้าพูดอะไรประมาณนี้นะคะมาดูซิอู้ คุณคะเขาอยู่ในกองเงินกองทองเลยนะเขาอยู่บนกองเงินกองทองแต่เขาอยู่ในกรงเขาไม่เป็นอิสระเขาเครียดเขาคิดมากเขาอะไรต่ออะไรเขาก็เลย แบบ ไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รับรู้แต่ถามความรู้สึกของเขาอะนะคะเขาเครียดมากนี่ไงแล้วเขาก็มีความที่แบบต้องต่อสู้กับชีวิตมากๆต้องต่อสู้กับอารมณ์นะหนึ่งเขาก็กลัวผิดหวังอืม นะเขากลัวผิดหวังนะไพ่ใบเนี้ยไพ่ผิดหวังเขากลัวมากๆเลย แล้วเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้เขาไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ หมายถึงเขาต้องรักคุณเขาถึงได้เครียดเรื่องของคุณเนี่ยแล้วก็มีความเจ็บปวดคิดแล้วก็เจ็บปวดทรมาน คิดแล้วก็เจ็บปวดทรมานเจ็บปวดมากๆเพราะว่าเขาไม่ไปได้เปิดรับใครไม่ได้เปิดรับใครเขารักคุณเพียงคนเดียวว้าวเขาเอาเสียงเพลงเวลาเขาคิดถึงคุณเขาเอาเสียงเพลงเสียงเพลงเป็นกำลังใจแล้วก็อยู่พยายามอยู่กับตัวเองให้ได้เขารักคุณค่ะไม่รู้แหละสถานการณ์จะเป็นอย่างไรคุณจะคิดว่าเขารักหรือไม่รักแม่หมอไม่รู้แม่หมอรู้แต่ว่าเขารักคุณค่ะเขารักคุณแต่ action ไม่ได้บอกความรู้สึกไม่ได้มันเป็นอะไรที่อึดอัดแล้วเขาอยู่ในกองกงทองเขาไม่สามารถที่จะบอกคุณได้เขาไม่สามารถที่จะ action หรือพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในตอนนี้มันก็เลยรู้สึกแบบเราก็เลยมีความรู้สึกแบบแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะส่งเขามาทำไมวะอะไรแบบนี้เออไม่บอกพูดไม่บอกเออแล้วจะส่งมาทำไมงะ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 แงแงแงส่งมาแล้วก็แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้อะรักกันทางจิตวิญญาณอย่างเงี้ยแล้วมันจะไปฟินอะไรล่ะ <laughs> นะต้องการอยากต้องการแบบอยากฟินอีกเออแม่หมอนี่กันนะอยากฟินนะอ่ะสรุปแล้วว่าเขาก็รักคุณนะเขารักคุณจริงๆทีนี้มาดูอ่ะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรล่ะเนี่ย take action ไม่ได้อ่ะเออนะแล้วความสัมพันธ์จะเป็นยังไง action ไม่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงล่ะจ๊ะอืมเนี่ยจะเป็นยังไงล่ะจ๊ะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงจ๊ะดูไพ่เอออืม <laughs> ดูไพ่อะไรก็ไม่รู้อู้คุณ a consciousness of love ก็คือเขารักคุณคนเดียวเห็นไหมเห็นคนคนนี้ไหมเขาพิงหัวใจของเขาอยู่แล้วหัวใจเขาในหัวใจเขามีเหรียญเต็มไปหมดเลยคุณมีค่าทางจิตใจของเขาอย่างจริงแท้แน่ถูกค่ะอู้แล้วอะไรอีกแล้วอะไรอีกอู้ Status Quiz หมายถึงว่าคุณชีวิตคุณกับชีวิตเขาไม่มีวันมันมันจบกันค่ะเขาอยู่กันห้องแถวนะฮะอยู่กันต่างคนต่างอยู่เห็นไหมต่างคนต่างอยู่ไม่มีวันมันมันจบกันไม่ได้มาอยู่กันแต่งงานกินอยู่กันฉันสามีภรรยาอ่ายังอยู่ไม่ได้แต่คุณมีค่าทางจิตใจของเขาเขารักคุณคนเดียวนะจ๊ะในใจเขามีเพียงคนเดียว fear เขากลัว fear กลัวหลายอย่างเลยนะก็เลยสิ่งที่เขา action กับคุณได้ก็คือธุระปะปังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออคอยช่วยเหลือ support อะไรกัน support ทางจิตใจทางจิตวิญญาณกันก็ได้นะคะ professional assistance นะอืมนะก็คือหมายถึงว่าก็นั่นแหละอืม <laughs> support กันทางจิตวิญญาณ อู้ happy keep หมายถึงว่าเวลาเขาคิดถึงคุณหรือเขามีคุณเนี่ยเขามีความสุขที่สุดแล้ว ไม่จำเป็นต้องมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ person power อืม จริง ๆ แล้วเขาอยาก action กับคุณมากนะ แต่ก็ต้องใช้ความอดทนสูง อืม อยากคุย อยากพูด อยากมาหา อยากที่จะมานู่นนี่นั่นอะไรกันนะนะ อืม friends and colleagues เนี่ยก็เป็น เวลาเจอกันหรือเวลาคุยกันก็จะเป็นประมาณแนวมิตรแนวเพื่อนอะไม่สามารถที่จะบอกได้นี่ไง victim mentality ถ้าเกิดเขา action กับคุณในเรื่องของความรักเขากลัวกลัวจะมีปัญหา อืม ปัญหาของเขาเยอะอย่างอยู่นะ ว่าด้วยเรื่องปัญหาเนี่ยโอ้ยเยอะปัญหาเนี่ย ปัญหาเยอะ เยอะเยอะนะ แต่เขาก็รักคุณนั่นแหละนะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ให้มาเจอกันเพราะว่าเป็นหนี้กรรมต่อกันต้องต้องเอ่อต้องต้องมีวิบากกรรม ในเรื่องของความรักก็หมายถึงว่าก็ไม่สมหวังอ่ะเราก็ได้รู้ว่าความไม่สมหวังเป็นยังไงนะเอ่อไอความที่แบบ อืม รักแบบนี้ เป็นยังไง ความรู้สึกแบบนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเป็นบทเรียนทางจิตวิญญาณเป็นความรู้อย่างหนึ่งนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็อยากให้เราได้เรียนรู้ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณในด้วย ในด้วยไพ่คุณนุ่นนะคะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณจ๋ากรีดแล้วก็สับนะ ให้มันแตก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 กรีดแล้วสับให้มันแตกแตกอ่ะมาดูซิว่าอ่ะตัดอีกรอบหนึ่งตัดอีกรอบหนึ่งเขาฝากมาบอกอะไรคุณ คุณและคุณคนเดียวเท่านั้นเห็นไหมล่ะแม่หมอบอกแล้ว ว่าในใจเขาอะมีคุณอยู่คนเดียวเขารักคุณคนเดียวนะ คุณมีค่าทางจิตใจของเขามากๆ แต่ยัง take action ไม่ได้ เท่านั้นเองนะ เธอน่ารักอ่ะโอ้ย เธอน่ารักอ่ะอย่าคิดมากนะเธอ อะไรแบบนี้เขาอยากบอกเราแบบนี้นะ อย่าไปคิดมากนะ ส่องอยู่นะเออส่องอยู่นะเขาส่องคุณตลอดเวลานั่นแหละส่องอยู่นะเออขอโทษที่ทำให้เสียใจ คือก็เขาส่องอยู่รักอยู่น่ารัก แต่ว่าก็ไม่ action ไม่ได้บอกความรู้สึกนะเขาก็เสียใจอยู่เขาก็ขอโทษนะที่ทำให้เธอเสียใจนะเราก็แต่งตัวหล่อๆสวยๆโพสต์ story เข้าไปเขาก็จะได้มีความสุขคุณก็จะได้มีความสุข แต่ว่าเราไม่เหมาะสมกันเนี่ยเห็นไหมฉันส่องอยู่นะนะเออคุณคนเดียวเท่านั้นนะเธอน่ารักมาก เธออย่าไปคิดมากนะฉันจะส่องเธออยู่นะแล้วก็ขอโทษด้วยนะที่ทำให้เธอเสียใจ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คือเราไม่เหมาะสมกันเอาโฟกัสสแม่เอ้ยโฟกัสแฮะอืมไม่โฟกัสซะอีกอ่า แง่แง่แง่เขาไม่โฟกัสวางละอ่าไม่เห็นเห็น เราไม่เหมาะสมกันเนาะก็คือแบบ ก็บางบางท่านก็ไม่อาจจะไม่ต้องใช้คำว่าไม่เหมาะสมก็คือยังไม่ถึงเวลาบางท่านนะ แต่บางท่านก็ต้องใช้คำนี้นะคือต่างคนต่างแบบมีมีความต่างกันมากอะเนาะ จนแบบไม่เหมาะทำให้เหมาะไม่เหมาะสมกัน แต่ว่าคุณก็เชื่อใจฉันนะฉันเธอเชื่อเชื่อใจฉันนะนะ ดีกันนะ เธอเชื่อใจฉันนะ แล้วก็ให้ดีกันนะ เธอให้เธอจงเชื่อใจฉันนะว่าฉันรักเธอคนเดียวรักเดียวใจเดียวนะเอาเอามาขึ้นมาอีกก็ไม่โฟกัส นั่นแหละเขาก็รักคุณคนเดียวนั่นแหละเชื่อใจแต่ว่ายังไม่เหมาะสมกันยังไม่ take action อะไรยังไม่ได้ก็ให้รอรอรอนั่นแหละ ประมาณนี้แหละ ก็จบไปสำหรับ random นี้แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ทุกท่านมีความสุขนะจ๊ะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ จากนางไหมพยิบซีซีซี